สวัสดีครับภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอนะครับผม TikTok ภูมิคา CH นะครับผมในช่วงของผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้มาป้ายยาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับแปรงนะครับผม Detailing แล้วกันนะต้องเรียกแบบนี้นะ ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาถูกมากแล้วนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยผมซื้อเนี่ยชุดหนึ่งอ่ะ400-500เลยนะครับข้อดีของแปรง Detailing แน่นอนนะครับตามชื่อเลยนะครับเผื่อบางทีท่านใดนะครับอยากจะทำความสะอาดในส่วนของช่องแอร์ต่างๆ ช่องพลาสติกต่างๆเนี่ยการใช้แปรง Detailing อะครับช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เทคนิคก็คือเหมือนเดิมนะครับชุบแชมพูหรือน้ำยาล้างรถอะไรก็ได้นะครับผมน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับถูเข้าไปแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดตามได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขาทีนี้ประเภทของแปรงที่มีขายในตลาดตอนนี้จะมีประมาณ 3 แบบหลักๆนะครับผมก็คือ ผมอิงตามที่เขาแปลมานะครับแบบแรกก็คือแบบนุ่มเลยนะครับคือขนหมูป่าบริสุทธิ์นะครับผม แว็บแรกผมก็คิดนะทำไมหมูป่ามีขนด้วยเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับ ขนสังเคราะห์นะครับจากหมูป่านะครับผมแล้วก็เป็นงานพลาสติกนะครับผมซึ่ง 3 แบบเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับผมโอเคข้อดีของงานพลาสติกแน่นอนแหละทนทานนะครับอันนี้ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับผมแต่ความหยาบของเขาเนี่ยจะใช้ในส่วนของ detail ภายนอกเป็นหลักอาทิเช่นตะแกรงหน้านะครับผมแล้วก็ล้อยางประมาณนี้นะครับผม ส่วนขนสังเคราะห์นะครับผมอันนี้ก็ดีหน่อยนะครับดูจากการใช้งานของผมนะฮะอันนี้ใช้หนักมากนะครับผมก็คือผมจะใช้ตามงานซอกประตูต่างๆนะครับรวมถึงบางครั้งเนี่ย ถ้าวัสดุผิวงานพลาสติกเนี่ยไม่ได้เป็น piano black นะครับหรือไม่ได้เป็นแบบเงานะครับผมก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับผมโอเคแต่ทีนี้ ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่มีมาในตลาดตอนนี้นะครับจริงๆมีมานานแล้วแหละแต่เขาเพิ่งเหมือนเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อตอนนี้มั้งนะครับเป็นขนหมูป่าบริสุทธิ์นะครับผมก็คือเขาจะมีความนุ่มนวลนะครับเหมาะสำหรับภายในจริงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ชุดหนึ่งไม่ถึง100แล้วอะนะครับเมื่อก่อนผมซื้อเนี่ยเฉพาะชุดเนี้ย300-400อะครับผมแล้วก็ชุดเนี้ยมัน700-800สมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ชุดหนึ่งไม่ถึง100นะครับผม ก็อยากจะให้มีเก็บไว้นะครับสำหรับคนที่ดูแลรักษารถด้วยตัวเองนะครับหมั่นล้างรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยขนเขาจะมีความนิ่มนะครับแต่ข้อเสียของแปรงแบบนี้คืออายุการใช้งานจะสั้นนะครับผม แบบพลาสติกเนี่ยอายุการใช้งานจะนานนะครับแบบกลางๆที่สุดเนี่ยก็คือแบบนี้นะครับผมซึ่งผมมาใช้บ่อยที่สุดนะครับนี่ก็คือจะเป็นแบบขนหมูป่าสังเคราะห์มั้งตามชื่อที่เขาแปลมาให้นะครับผมนี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับผมอยากให้ซื้อเก็บไว้จริงๆนะครับผม วันไหนอยากล้างรถนะครับผมมั่นใจว่าหลายๆท่านเนี่ย อันนี้ผมยกตัวอย่างนะอย่างช่องแอร์อย่างเงี้ยการทำความสะอาดหลายๆท่านก็คือใช้ผ้าค่อยๆเช็ดถูกไหมฮะลองเปลี่ยนนะครับลองเปลี่ยนเอาอันเนี้ยจุ่มน้ำธรรมดาก่อนก็ได้ถ้าคุณไม่ได้เลอะเยอะหรืออาจจะมีแค่ฝุ่นนะครับพอจุ่มน้ำเข้าไปแล้วค่อยๆเช็ดนะครับปัดอย่างนี้เลยนะ จากนั้นเนี่ยใช้ผ้าเช็ดตามนะครับคุณจะรู้สึกเลยว่าการทำความสปาภายในหรือการทำ detailing ภายในเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมก็ฝากไว้นะครับปักตะกร้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าดูผ่านมือถือนะครับอยู่ด้านซ้ายล่างถ้าดูผ่านทีวีนะครับตะกร้าจะอยู่ที่บริเวณขวาหน้าจอของท่านนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ